กาฬสินธุ์เนาะเนี่ยเนาะสวยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชนเผ่าไหนจะสวยที่สุด อ่าชนเผ่าแรกนะคะจากกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ก็พูดภาษาผู้ไทยเหมือนพวกเรานะคะไปซิเลอร์กินข้าวก็เพลอนะคะนี่ก็เป็นภาษาผู้ไทย ตอนนี้นะคะก็จะให้ทุกท่านชมการแสดงแล้วก็ได้ชมเรือไฟเลยนะคะบริเวณด้านข้าง ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ธนพลนะคะและก็ท่านอาจารย์เกรียงไกรนะคะไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหน อ่ะเดี๋ยวหลังจากจบชุดการแสดงชุดนี้หรือว่าจะบรรยายเลยคะ อ่ะเรียนเชิญท่านบรรยายไปด้วยเลยก็ได้นะคะแล้วก็เราก็ชมการแสดงของเรือไฟได้เลยนะคะ
ทดสอบครับผมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ครับซึ่งใน ผมตอนนี้ก็จะเป็นเรือไฟนะครับของทาง นคทนะครับก็จะเป็นเรือไฟโชว์ลำเล็กนะครับเป็นเรือไฟนะครับพระธาตุนะครับ นะครับก็เริ่มจากวันเสาร์นะครับพระธาตุนครนะครับแล้วก็มาเป็นเรือไฟนะครับประจำวันเกิดวันศุกร์นะครับ ครับแล้วก็จะมาเป็นวัน เรือไฟนะครับประจำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัสนะครับพระธาตุประสิทธิ์นะครับตามมาด้วยเรือไฟของชาวเมืองเวเรานะครับเรือไฟพระธาตุเรณูนครนะครับเป็น พระธาตุของคนเกิดวันพุธนะครับ นะครับแล้วก็ตามมาด้วยพระธาตุมหาชัยด้วยนะครับประจำ ของกลางวันนะครับ ครับแล้วก็พระธาตุศรีคูณนะครับ พระธาตุประจำวันเกิดนะครับคนเกิดวันอังคารนะครับ แล้วก็พระธาตุ ครับผมซึ่งถัดจากเรือไฟโชว์ลำเล็กนะครับก็จะเป็น เรือไฟโชว์ของทางมหาวิทยาลัยนะ ครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเรือไฟโชว์ของทางมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับกำลัง เรือลากจูงนะครับกำลัง ลากมาที่ลาน ใกล้จะถึงหน้าบริเวณลานพนมนาคาเราแล้วนะครับซึ่ง สำหรับเรือไฟของทางมหาวิทยาลัยนครพนมเราในปีนี้นะครับก็ ตัวรูปแบบของ เรือไฟนะครับทางมหาวิทยาลัยก็มีการออกแบบนะครับโดยก บูรณาการนะครับจากหลายภาคส่วนนะครับ โดย มีการเริ่มจากตั้งแต่การจัดประกวดแบบเรือไฟนะครับ โดย มีการกำหนดให้ลูกๆนักศึกษานะครับ ร่วมกับบุคลากรนะครับของทางมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ ร่วมกันประกวดนะครับแบบเรือไฟนะครับ ซึ่งแบบเรือไฟที่ชนะเลิศนะครับ นะครับ ก็จะเป็นของ ลูกๆนักศึกษานะครับ จากทางคณะครุศาสตร์นะครับ คุณปรีทัศน์รัตนะนะครับ เป็นนักศึกษาระดับนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ได้มีการปรับแบบนะครับเรือไฟให้สามารถ สร้างได้จริงตามสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันแล้วเหอลาภะนะครับ ซึ่งเป็นครูภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ด้านการจัดทำเรือไฟนะครับของอีกท่านหนึ่งนะครับของเมืองนครพนมเรานะครับ แล้วก็ร่วมกันปรับแบบออกมาให้ได้แบบตามสัดส่วนและมีความสวยงามนะครับ